สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เพลิน Channel นะคะ พาคุณผู้ชมมาที่สวนวนิดา เป็นสวนดอกไม้แห่งแรกของจังหวัดศรีสะเกษที่แบบ อย่างเป็นทางการนะคะ นี่คือปีที่สองแล้วของการเปิดสวนนะคะ คุณผู้ชม วันนี้เราเปิดคลิปอยู่ที่จุดของดอกคอสมอสนะคะ คอสมอสสวยไหมคะคุณผู้ชม สวยมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันเปิดวันแรกด้วยนะคะสำหรับสวนดอกไม้วนิดา สวนดอกไม้ศรีสะเกษเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมยังจุดอื่นๆที่เป็น การปลูกดอกไม้ของสวนดอกไม้วนิดานะคะ ชมตรงจุดดอกคอสมอสไปก่อนนะคะ คอสมอสมีสีสันสดใสมากเลยนะคะ คุณผู้ชม คอสมอสมีชื่อดาวกระจายนะคะ ดาวกระจายก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่นี่คอสมอสนี่เขาจะเป็นสีชมพูสีขาวนะคะ สีสดใสเลยนะคะ คุณผู้ชมดูคอสมอสนะคะ จุดนี้เราดูคอสมอส เดี๋ยวถ้าดูคอสมอสจนเพลิดเพลินแล้ว เดี๋ยวเราจะไปยังจุดต่อไปค่ะ คุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกแพงพวยค่ะ แพงพวยสวยมากเลย สีขาว สีชมพูนะคะ แล้วก็หลากหลายสีเลย แล้วก็ปีนี้อย่างที่บอกสวนวนิดาเป็นปีที่สองแล้วนะคะ ก็จะมีการประดับประดาตกแต่งสวยงามมากนะคะ วันนี้จะเป็นวันเปิดวันแรกนะคะ น่าจะมีจนถึงสองทุ่มนะคะ บรรยากาศก็จะเห็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงเพลงเสียงอะไร วันนี้เปิดวันแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกสร้อยไก่ค่ะ คุณผู้ชมสร้อยไก่อันนี้จะเป็นแบบสีเขียวๆนะคะ ออกโทนเขียวเหมือนใบนะคะ แต่ว่า มันก็เลยจะไม่ค่อยเด่น แต่ถ้าใครอยากจะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ต้องใส่ชุดสีแจ่มๆมา ตรงจุดนี้คือสร้อยไก่ แล้วก็เห็นไหมคะ สีอีกสีหนึ่งสร้อยไก่สีแดงแป๊ดเลย อันนี้ก็สร้อยไก่สีแดง จุดนี้นะคะ คุณผู้ชม โอ้ยเสียงเพลงก็ดัง ม่วนอีหลีค่ะ ช่วงนี้ชมดอกไม้ ดอกเสี้ยนฝรั่งค่ะ คุณผู้ชม เสี้ยนฝรั่งจะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงสวยงามมาก สองฝากฝั่งเลยนะคะ และแต่ละจุดของการชมดอกไม้เห็นไหม ค่ะคุณผู้ชมสองจุดนี้นะคะ อย่างที่บอกชมพู ขาวนะคะสำหรับเสี้ยนฝรั่ง แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ เวอร์บีน่าค่ะ คุณผู้ชมเวอร์บีน่าสวยมากเลย เวอร์บีน่าเหมือนกับ จำปี บอเฮียวสามปีบอเฮียวของบ้านเฮานะคะ แต่ว่านี่คือเวอร์บีน่าดอกไม้ สวยงาม คุณผู้ชมคะตรงนี้ก็จะเป็นสะพานด้วยนะคะ เขาทำสะพานทางขึ้นมาชมดอกไม้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็จะมีดอกไม้เนี่ย ถ้าเรายืนอยู่ตรงจุดนี้ เวลาใครมาถ่ายรูปจะสวยงามมากเลยค่ะ คุณผู้ชม ดอกไม้หลากหลายสีสันนะคะ ชม จุดต่างๆนะคะ เยอะแยะเลย พันไม้อันนี้กำลังจะบานนะคะ สวยงามมากค่ะ คุณผู้ชม มาที่ ค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้คือดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองสีสวยงามมากนะคะ ตรงนี้ คุณผู้ชมคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นโดมของดอกไม้ เดี๋ยวเราต้องรอดูว่ามันจะบานเป็นสีอะไรนะคะ อุ้ยเห็นแล้วนี่สีม่วง คุณผู้ชมคะโซนนี้เป็นโซนของดอกแพงพวยค่ะ แพงพวยหลากสีมากเลยนะคะ อุ้ยอันนี้สวยเป็นเอ่อดอกไม้ที่ทนแล้งทนฝนอดทนมากนะคะ แล้วก็บานได้ทุกฤดูกาล คือแพงพวยสีชมพู สีขาวสีม่วงเยอะแยะมากมายค่ะ คุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมพวงชมพูค่ะ เขาทำให้มันเลื้อยไปแบบนี้ค่ะ สวยงามที่สุดเลย คุณผู้ชมคะโซนนี้เป็นโซนสร้อยไก่อีกแล้วนะคะ ฝั่งนี้ปลูกขึ้นสูงแล้ว ฝั่งนี้กำลังเด็กๆค่ะสร้อยไก่เด็กๆ ทางเดินดีมากค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะนี่อีกโซนหนึ่งนะคะสำหรับคอสมอส คอสมอสสวยมากเลยค่ะ บานแบบดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากคุณผู้ชมค่ะ อยากจะให้มาชมนะคะ ที่สวนวนิดา จังหวัดศรีสะเกษจ้า คุณผู้ชมคะนี่อีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับคอสมอส คอสมอสตรงนี้จะสูงนะคะ เมื่อกี้เป็นคอสมอสที่เตี้ยๆ ตัวนี้สูง จะมีหลายพันธุ์นะคะสำหรับคอสมอสหรือดาวกระจายนะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมที่อยากจะมาชื่นชมดอกไม้มาที่สวนวนิดานะจ๊ะ คุณผู้ชมคะตรงจุดนี้นะคะ เกือบจะเป็นท้ายสวนละ เขาก็จะปลูกดอกไม้ไว้ แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนลำคลองนะคะ มีสะพานไว้เป็นจุดต่างๆนะคะ เพื่อให้ อ่าคนที่มา ชมสวนนะคะ ได้มาถ่ายรูปเช็คอินทำมุมตัวเองว่าอยากจะอยู่มุมไหนที่สวยที่สุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันจะมี background ด้านหลังนะคะ หรือไม่ด้านหลังก็นู่นท้องฟ้าที่สดใส ฟ้าสวยในแต่ละบรรยากาศจะมีความแตกต่างกันนะคะ คุณผู้ชม ก็ที่สวนวนิดานะคะ อยากจะพาทุกท่านมาชมความงามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นสวนแห่งแรกของจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ ก็เปิดได้นี่คือปีที่สองแล้วนะคะ วันนี้ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเปิดสวนวันแรกของปีนี้นะคะ ก็จะยาวไปจนถึงปี หกเจ็ด นะคะสำหรับสวนวนิดาค่ะ คุณผู้ชม สวยงามมาก เดี๋ยวชื่นชมความงามไปด้วยกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตรงจุดนี้นะคะ รู้สึกว่าทางสวนนะคะ ได้ลงดอกพิทูเนียไว้นะคะ พิทูเนียก็จะมีสีต่างๆนะคะ พิทูเนียที่เราเห็นเป็นกระถางที่แบบห้อยๆอยู่นะคะ แต่เนี้ยเขาลงมาที่ดินนะคะ เขาลงปลูกไว้ในพื้นดินก็จะเห็นว่ามีหลากสีเลยนะคะ สีชมพู สีม่วง สีบานเย็นนะคะ แล้วก็มีสีขาวด้วยนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวในอนาคตรับรองนะคะ คุณผู้ชม จุดนี้จะเป็นจุดที่อลังการอีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่เห็นตรงที่เหมือนขั้นบันไดนะคะ เป็นดอกไม้ที่กำลังจะรอเบ่งบานนะคะ คิดว่าแน่นอนเลยปีใหม่นี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่น่าจะได้ชื่นชมความงามค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่นั่งชมวิวนะคะ แล้วก็ด้านหลังของดิฉันเนี่ยนะคะ เอ่อจะเห็นแต่สีเขียว เดี๋ยวสักหน่อยนะคะ จะมีความหลากสีมากเลย ก็สำหรับดอกไม้พอดีจำชื่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้ แล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อปลาเนี่ย เห็นมีปลาแบบ เราสามารถมานั่งชื่นชมความงามตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มารับบรรยากาศของสวนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เหมือนโคกหนองนานะคะ ที่มีทุกอย่างอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกัน ผู้ชมค่ะ อย่างที่บอกนะคะ นอกจากที่มีสะพานเป็นจุดเช็คอิน ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็ ที่สวนวนิดานะคะ ทำโดมอย่างสวยงามเลย คุณผู้ชมค่ะ โดมแบบ คงทนเลยนะคะ เป็นเหล็ก พร้อมที่จะแบบให้นั่งชื่นชมนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะผุกร่อนนะคะ ตัวนี้มีโดมหลายๆจุดคุณผู้ชมมองดูนะคะ ตาม ที่ภายในสวนนะคะ นี่คือสวนวนิดา เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้แบบไฮไลท์ของที่นี่กันอีกหนึ่งจุดค่ะ คุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศของสวนดอกไม้นะคะ สวนวนิดาที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษสวนดอกไม้แห่งแรกของจังหวัดศรีสะเกษที่เปิดอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็ เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะคะ ไม่ต้องไปที่เขาใหญ่ ไม่ต้องไปที่วังน้ำเขียว ที่นี่ศรีสะเกษก็มีนะคะ เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็บรรยากาศของการเปิดวันแรกนะคะ วันนี้สุดยอดมากเลยนะคะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ ร่วมชื่นชมความงามของดอกไม้กันได้ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามเพลิน Channel นะคะ ในบรรยากาศของการพาชมสวนดอกไม้ในการเปิดวันแรกวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ